วันนี้เวลาดีมาก ตอนนี้เป็นเวลา 6:20
6:28
6:20 นะ
จะกลับแล้ว
จะกลับไหน
กลับบ้าน
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเดือนมีนามากับอากูหนึ่งอีกรอบนึงกับน้องเกมน้องเก่ง บ๊ายบาย
ดีใจดิจะได้กลับบ้านใช่ไหม
ไม่ค่ะ ไม่ดีใจเลย
ไม่ดีใจเลยนะ ป้าดีใจออกได้กลับบ้าน
พรุ่งนี้ไปทำงานค่ะ พรุ่งนี้วันจันทร์
ไม่ดีใจ
เครื่องลงตอนกี่โมง
6 โมงกว่า
ฮะ
6 โมง 6 โมง 6 โมง 15เลยวันนี้6 โมง 10 6 โมง 15เลย
พรุ่งนี้ทำงานจ้ะ พรุ่งนี้ทำงาน พรุ่งนี้วันจันทร์
ไม่นะ เออไม่อยาก
ไม่ได้ เอิญต้องทวนให้ดีๆด้วยสัปดาห์หน้าสอบ ส่วน L ตั้งใจสอบแล้ว ใช่ไหม L สอบเสร็จแล้ว เก่งมาก รถมาแล้ว
มันจะสอบแล้วเหรอ
L ไม่ต้องสอบแล้ว เดี๋ยวสอบปีหน้า
เย้ มามาเอาเยอะเรียนเหรอ
ใช่ค่ะ
อาย
มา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 
ไปถ่ายตรงโน้น
หนึ่งสองสาม เอิญอย่า แรกว่าก็ว่าจะรีวิวอยู่ดีไหม การขึ้น Cathay Pacific แบบต่อเครื่องกลับไทยเนอะจาก ฮาเนดะนะคะ ก็จริงๆก็ขึ้นลิฟต์มาจากทางโน้นเนาะ เข้าสถานีมาแล้วก็ขึ้นลิฟต์มาชั้น3นะคะ ของเราจะลง Terminal 1ตอนนั่งรถไฟอะค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเช็คอินกันก่อน
ไม่เอา
อ่าฮะ โอเค
อ่ะเราจะไปต่อเครื่องเหรอ
ใช่ใช่เดี๋ยวเราไปต่อเครื่องที่สนามบินฮ่องกงด้วย
รอดอีกแล้ว
แต่ว่าเราจะต่อเครื่องแค่ชั่วโมงเดียว ตอนขามาเรารอที่ฮ่องกงทั้งหมด3ชั่วโมงแต่ว่ารอบนี้ก็คือ ชั่วโมงเดียว เราไป เบอร์ L เนาะ
L L นั่งกระเป๋า
ไปเบอร์ L
เดินทาง
<laughs>
ชิว
ตอนเด็กๆเอิญก็นั่งอย่างเงี้ยแหละ ตอน baby อ่ะ
เอิญนั่งแบบนี้ได้ไหม
ไม่ได้ เดี๋ยวรีวิวซะหน่อย
โอ้โหรู้กระเป๋า
สายการบิน Cathay Pacific อยู่ L นะคะ นั่นนะคะ เห็นไหมเห็นโลโก้ไหมสีฟ้าฟ้า นะคะ ฟ้าฟ้ากับ L ไปโน่นแหละ นะคะ ตามป้าเลยลูก
มือ
<laughs> น้องแอล โอเคแล้วเราก็ เช็คอินก่อน เช็คอินด้วยเครื่อง
เช็คอินแล้ว อันนี้เอา print boarding pass
เป็น boarding pass เนาะ อ๋อป้าป๊าเช็คอินออนไลน์มาแล้วใช่ไหมล่ะเมื่อคืน
อืม
นะคะ
อืม ไหนแข่งสีได้ปะ
Continue ได้เลย
อันนี้ได้เลย อ๋อ มันเลือกหมดแล้ว
ใช่ มันเลือกไปแล้วไง
อี
เย่
นี่จ๋า
อือฮึ ของคนถัดไปนะคะ โอเค
โอ้ย
มันเป็นแล้ว ฟ้าคณิตขา ก็เดี๋ยว
นะคะ แล้วเขาก็ print
โอ้ย
boarding pass
เอาโดดเอาโดดโอ้ยเอาโดด
แล้วก็ แท็กกระเป๋า
นี่สิ
ฮะแล้วเดี๋ยวไปยื่นให้เขาอีกที
อ๋อ นี่ออกมาสองใบเลย
ใช่
เดี๋ยวเรียงคนละไฟล์กัน มีไฟล์นี้ มีกนิษฐา
อ่าฮะ มันจะได้เป็น boarding pass สองอัน
เออสองชุด
อ่าฮะ เราคิวถัดไปแล้วค่ะ ตอนนี้เรามาที่ gate 149แล้วนะคะ เมื่อกี้ พลาดการถ่ายคลิปไปนิดนึงเพราะว่า เมมเต็ม <laughs> ตอนนี้กำลังถ่า
มามี
ยเครื่องอยู่ ฮะว่าไงคะ
ไอ้ จะสามีด้วย
โอเค เรามารอที่ gate แล้ว 149 ก็คือสุด ของสนามบินเลยนะคะ ของ Cathay Pacific นะคะ ก็จริงๆมารอตั้งสักพักใหญ่ๆได้ละค่ะ แต่กำลังแบบ
ตัวนี้
เมมมันเต็ม
ลูกอม
อือ
ลูกอมหมุนหมุน
แล้วก็เมื่อกี้ก็แวะซื้อของฝากแหละ ซื้อจักก้า แล้วก็ซื้อร้อย แล้วก็ซื้ออะไรนะ ขนมบิสกิต white chocolate ของฮอกไกโด เอาละเรา
ไม่ได้
ขึ้นเครื่องแล้วค่ะ กระเป๋าใบนี้เนาะ รถเข็น
ให้เก็บนี่ไปก่อน
รถเข็นนี่คือถ้าเป็นที่ไทยอ่ะ
เดี๋ยวค่อยไปเคลียร์กัน
ไม่สามารถเอาขึ้นเครื่อง carry on ได้
อ๋อเก็บนี่ก็ได้ เอ็มมีกระเป๋าแล้วลืมอีกแล้ว
แต่ว่าที่สาย ที่สนามบินฮาเนดะเนาะ เขาให้ถือขึ้นเครื่องได้ งงไหม สองมาตรฐาน อันนี้ ขากลับเราได้นั่ง ตรงกลางนะคะ ก็
เพราะมันลำใหญ่ไงมัน343เลยต้องจองตรงกลาง
โอเค ก็
เดี๋ยวไปดูว่าเราอยู่ไหน
อันนี้วิธีเปิด
มาป้ามานี่
อันนี้ใส่
เรายังไม่ได้เปิด
แก้ว เขาห้ามเปิด ต้องให้เครื่องขึ้นก่อน ถึงจะเปิดได้นะ
ไม่อันนี้เปิดได้อย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ใช่ ก้อนอะไรวะเนี่ย อันนี้อาหารมาเสิร์ฟแล้วนะคะ พอดีมันมีเป็นเนื้อ บ้านเราไม่กินเนื้อกัน เราก็เลยเอาไก่กันมาค่ะ ไก่ก็จะเป็นสภาพแบบนี้ค่ะ
อืม ไอติมด้วย
เดี๋ยวกินขนมปังให้เสร็จแล้วเดี๋ยวมามาแกะไอติมให้นะ นะ เอิญกินผักด้วยนะ ผักย่าง เนี่ยค่ะเป็นแบบนี้ เขามี noodle sauce ไหนมามาเปิดให้
ไม่
อ๋อเขี่ยผักเขี่ยผัก นี่นะคะใส่
เก็บผ้าให้หน่อย
ไปแล้ว ส่วนไอติมก็จะเป็นไอติมฮาเกนดาสรสวานิลา นะคะ เหลือ 25 นาทีนะคะ 25 นาทีจะถึงฮ่องกง ส่วนน้องแอลก็ดู Frozen 2 อีกสักรอบหนึ่ง <laughs> ค่ะมันก็จะบอกอยู่ค่ะ นี่นะคะ ก็จะบอกอยู่ว่า information สำหรับเรา transfer เนี่ยเราก็สามารถดูได้ เวลากี่โมง terminal ยังไม่ระบุเนาะ เดี๋ยวไปดูข้างล่าง ใกล้ gate 27น้องแอลระหว่างรอแท็กซี่ก็นั่งดู movie ไป เจอการ์ตูนเรื่องโปรดตอนแบบเวลาชอบดูหนังชอบดูใน YouTube landing เรียบร้อยนะคะ ก็เดี๋ยวลงจากเครื่องบินแล้วไป transfer กัน ระหว่างที่เครื่องกำลังแท็กซี่เข้างวงช้างนะ gate transfer เขาก็มีปรับ เขาก็จะมีแจ้งเตือนมาที่หน้าจอ Bangkok 4:05 ไปที่ gate 23 แล้วก็สถานที่ transfer point เนี่ยก็คือปรับเหมือนกันค่ะ เป็น opposite W1 จริงไอเล่มที่มันอยู่ใน ใน carry อะ ที่เขาให้ดูอะมันจะมีแผนที่อยู่ แต่จริงๆ ในเครื่องนี้ก็มีนะแผนที่แต่มันไม่อัปเดต เรา23ใช่ไหม เราลง 42 เราลงตรงนี้ แล้วมันก็น่าจะมีแบบ transfer deck อยู่ตรงนี้เห็นนะคำว่า transfer deck W1 แล้วเราก็ไปขึ้น 23 เดินมานิดนึง เดินย้อนแล้วก็ขึ้นชั้นอีกชั้นหนึ่ง เป็น departure gate คนละชั้นกัน ลงทางเดิมแล้วก็ไปตามป้าย transfer เหมือนเดิมค่ะ ตรงตามป้าย transfer deck ไปเลย ก็ transfer deck W1 นะคะ แล้วก็เลี้ยวไปค่ะ นู่นเลยจุดนู้นเลยค่ะที่คนเยอะๆ ใช่
กระเป๋าสีแดงของเราอะ
นะคะ ออกมาแล้วนะคะ ตรวจ ตม.ผ่านตม. transfer ถอดของไหมคะเอิญ
ฮะ
ถอดของแก้ผ้าไหมลูกเมื่อกี้
ไม่เอา
<laughs> โอเค
แต่เอิญมีเสื้อด
ขึ้นมาก็ มาจุดเดิมเหมือนตอนที่เรามาเนี่ยแหละค่ะ ขากลับกับขาไป เหมือนกัน ขากลับกับขาไปเหมือนกัน
ำไปสนามเด็ก
ซึ่งจริงๆมันมีสนามเด็กเล่นนะ
ไปสนามเด็กเล่นอยู่ไหน
แต่ไม่ได้ไปเพราะว่าเราทำเวลาเนอะ เพราะว่าเรา transfer รอบนี้เรา transfer แค่1 ชั่วโม
1 ชั่วโมง
ง 1 ชั่วโมงครึ่ง
ร อบที่มาแชมเพอ3 ชั่วโมง
เราก็เลยมีเวลาเล่นสนามเด็กเล่น
เฮ้ยแล้วถ้าคนได้500อ่ะ
เออไม่รู้สิ
เขาจะทำยังไง
มามายังไม่รู้เลย
อ๋อเขาจะนั่งรถไฟแบบซิ่งเลย
เออ
จึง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 
โอเค เราเดินไปที่ gate
27นั่งอยู่ข้างหน้าเนาะ
23ค่ะ
23ใช่ไหม
23 ค่ะ
20 จ้า
gate 23ค่ะ ได้ได้เดี๋ยวเราเข้าห้องน้ำมันก่อน โอเค
เดี๋ยวเจอกันห้องหน้าห้องน้ำผู้หญิง
โอเค เจอหน้าห้องน้ำผู้หญิง น้องแอลไปฉี่กับมาม่าค่ะ ไปค่ะ
เออมานี่เลยทีกัน
อันนี้ห้องน้ำที่สถานี สนามบินฮ่องกง นะคะ น้องแอลชอบมากอ่ะ เวลาดึงกระดาษเป็นยังไง มาไหม
ไม่มา
ไม่มาหมด Open Sesame ไม่มา คือถ้าใครมาต่อเครื่อง นั่ง Cathay ไปญี่ปุ่นเนอะแล้วมาต่อเครื่องที่ฮ่องกงอ่ะไม่ต้องกังวลเลยคือ สนามบินฮ่องกงคือง่าย easy มากนะคะ คือบอกว่าง่ายไงรู้ปะ ง่ายกว่าขึ้นรถไฟฟ้าบ้านเราอ่ะ เออเอาดิ <laughs> ขึ้นรถไฟฟ้าบ้านเรายังงงกว่า อันนี้คือ ไม่งงเลย ถึงเกตที่ 23 แล้วนะคะ อ่ะฮะ เดี๋ยวเรานั่งรอกันสักครู่หนึ่ง ข้างหน้ามีแมคโดนัลล์แล้วก็มีสนามเด็กเล่นนะคะ ที่ ตอนที่ขามาเราแวะกัน อันนี้เรามาต่อที่เกต 23 แล้วนะ เตรียมตัวขึ้นเครื่องค่ะ แอลทำอะไรอ่ะเมื่อกี้
แอลกินแอลอมมันอยู่ในจมูกแอลแล้วให้มันไอ้นี่ไงให้มันเปียกเปียกแล้วก็ยืดยืด
ยี่
ถ้าชอบยืดยืด
โดน
มัน
เราได้เข้ามาแล้วนะ
มัน
เข้ามาแล้วค่ะ คุณไหมคุณไหม คุณนะ นี่สนามบินฮ่องกงปาไปซื้อมา
เออน่ากินดี
ชื่อร้านใกล้ห้องน้ำ
ไม่ใช่ แวะไปฉี่แล้วแวะไปซื้อ
เออเด เอาลองกินดู
ร้านชื่อว่าร้านใกล้
แต่เออนะครับไป
เครื่องยังไม่ออกค่ะ
ก็
เครื่องยังไม่ออก อ๋อ อันนี้ สำหรับลำนี้ก็จะมีกล้องเอาไว้ดูใต้ท้องเครื่องด้วย
เจ๋งเอออยากดูตลอดทางเลย
ส่วนน้องแอล
แอลปะยาสีเขียว
เปิดเข้ามาดูบูวี่ใหญ่เลย
ขึ้นไปนั่งริมเลย
แล้วปีมันแพงแซ่บอยู่
อันนี้มารันเวย์ที่ปล่อยแล้ว เยอะมาก
นี่ มามาขอแอบดูของเดี๋ยว
ยัง
ขอสั่งงานก็มีจอง ใช่ปะ เพื่อนได้ ขึ้นแล้ว
อันนี้คือของน้องแอลนะคะ ของน้องแอลมีผลไม้ด้วย อ่าฮะอันนี้ของ แม่ ถึงแล้วนะคะกำลัง landing เลย
Dad. Big มีฟาซอซอนะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
โดนัท
ไปลงแล้ว เลย แล้วก็ โอ้โห
ถึงแล้วค่ะ